สวัสดีพี่น้องตอนค่ำๆครับผม ลุงทองพามาส้มมันสำปะหลังเนาะพี่น้องเนาะ มันสำปะหลังลุงทอง ตอนนี้ก็2 เดือนกว่าแล้วเด้อพี่น้องนี่ นะครับ2 เดือนกว่าแล้วได้ นี่2 เดือนกว่าแล้วสูงความสูงก็พอได้อยู่ครับผม เดือน2 เดือนกว่าแล้วเพิ่นว่า ตัวสามไม้ก็มีเด้อพี่น้องนี่ นะครับผม เอามาเสียบใบน้ำหลัง นะครับ ใบหยองเริ่มเสียหายแน่แล้วพี่น้อง เริ่มแนมบ่ค่อยเห็นแล้วครับผม เริ่มแนมบ่ค่อยเห็นแล้วเนาะ พาพี่น้องมาโกยเบิ่งหัวมัน2 เดือนว่าเพิ่นสิหัวใหญ่บ่ หรือว่ามีหัวบ่เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งหม่อง เพิ่นต้นหนาๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ หม่องห่มๆนี่มันสิมีหัวบ่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนะครับดินโพนพร้อมเด้อพี่น้องนี่ต้นเดียวนะครับผมนี่ สูงประมาณเมตรกว่าเนาะพี่น้อง นะครับนี่ฝั่งทางนี้ก็สูงเมตร 20ละ นะครับผม นี่คือโพนเนาะครับผมโพน <laughs> โพน โกยได้บ่ล่ะพี่น้อง โอ้ดินโลมอยู่ ครับผม ดินโลมอยู่พี่น้องดินโลม เนาะหนูว่าจะสิแกน ลุงทองเห็ดอินทรีย์เด้มันเลยโลม มาโตหัวเพิ่นกำลังจะลงทำนิ้วก้อยนี่ละพี่น้องนี่ นี่ครับทำนิ้วก้อยเฮานี่ละนี่ โอ้ยหากเพิ่นก็หลายพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่น ครับผมอ่ะโกยเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ว่าเพิ่นก็ดกอยู่ดอกพี่น้องผมว่านะนี่เพิ่นกำลังจะได้หัวเนาะนี่เพิ่นกำลังจะลง ครับผมลุงทองยังบ่ทันได้ฉีดระเบิดหัวอิหยังจักอย่างดอกครับผมนี่ ฉีดจะนำมักฮอร์โมนอย่างเดียวนะครับผม สี่หัวหาหัวแล้วเนาะพี่น้องนี่ก็สี่หัวเด้อนี่พี่น้องนี่ นี่ตัวนี้เนาะ นี่ก็หัว ท่งส่งสีดกอยู่เด้อผมว่า นะครับโอ้กูยากพี่น้องหาคนหลายโพดนี่ครับผม หาคนหลายเนาะ หากหัวเพื่อนนี่ละ ครับหากสิกลายเป็นหัวคือว่าเลย นะอันที่เห็นนี่ก็คือสี่หัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมนี่ เพิ่นก็เป็นหัวแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ต้นจำปูมือนี่ละนี่ ต้นจำปูมือลุงทองนี่ละเนาะครับผม นะ เดี๋ยวก็ ครบ3 เดือนลุงทองยังสิมาระเบิดหัวให้เพื่อนเนาะพี่น้องเนาะสีทั้งใบเลยพี่น้องระเบิดหัวทั้งใบเลย นะครับ แต่พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะมันสำปะหลัง2 เดือน 2 เดือนกับ 1 มื้อ <laughs> 2 เดือนกับ 1 มื้อเนาะพี่น้อง งามพี่น้องงาม ใบหยิกใบหยองก็เริ่มหายแล้วครับผม ที่ลุงทองเคยถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งใบหยิกก็ค่อนข้างที่หลายเนาะ แต่ตอนนี้หายแล้วครับผม หายเริ่มดีขึ้นพี่น้อง เริ่มดีขึ้น ใบหยิกๆ จังซี่ก็เริ่มหายแล้วครับผม นี่พี่น้อง หายจ่อยเนาะครับเนาะ นี่คือไตรโคเดอร์มานะครับผม ลุงทองเอามาฉีดเนาะ ไตรโคเดอร์มา แล้วก็น้ำหมักปลาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ลุงทองเอามาฉีดอยู่นี่ อ่ะ คลิปก็ยาวเติบแล้วเนาะครับผม ก็ขอจบกันไว้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับ